มีคำพังเพยตั้งแต่โบราณกาลท่านกล่าวไว้ ว่าคนเรานี่เกิดมาชีวิตหนึ่งชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน ไม่มีสุขไหนที่จะยั่งยืนคงทนตลอดกาล แล้วก็ไม่มีทุกข์ใดที่เที่ยงแท้ถาวรเป็นนิจนิรันดร์ มันจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันทำนองเดียวกับฤดูกาลมีร้อนมีฝนมีหนาว ความแน่นอนที่สุดในโลกก็คือความไม่แน่นอน แต่ที่แน่กว่านั้นก็คือคนเราเนี่ยรักสุขเกลียดทุกข์ มักจะรู้สึกว่าเวลาแห่งความสุขนี่มันพรากจากไปเร็วผิดปกติ ยังไม่ทันอิ่มเอมเปรมใจกับความสุข ความทุกข์ก็แวะมาเคาะประตูเรียกอีกแล้ว แล้วทุกข์นี่มาทีไรอยู่นานเหมือนกับจงใจจะจองล้างจองผลาญกันทั้งชาติทีเดียว นายสมชายนี่เป็นคนเมืองปทุม ในยุคที่ถนนพหลโยธินมีเพียงสองเลน แล้วก็สะพานแก้วนวรัตน์ข้ามคลองรังสิตยังเป็นสิ่งก่อสร้างทันสมัย พ่อแม่ของนายสมชายเป็นเกษตรกรทำไร่ไถนา สืบสารงานอาชีพของบรรพบุรุษ ยามว่างจากงานนาแม่ก็เปิดหน้าบ้านเป็นร้านอาหารตามสั่ง ครอบครัวของนายสมชายก็เลยพออยู่พอกินไม่รู้จักคำว่าอัตคัดขัดสนเป็นอย่างไร แต่ว่าตอนที่เขาเรียนหนังสือชั้นมัธยมต้น ตอนนั้นน้องชายเรียนอยู่ประถมปลาย พ่อซึ่งสุขภาพแข็งแรงดีตลอดมา จู่ๆก็ล้มป่วยด้วยโรคร้ายที่ใครต่อใครก็หวาดกลัวนั่นก็คือมะเร็ง กว่าจะแสดงอาการให้รู้ก็เข้าสู่ระยะที่สามแล้ว พ่อรู้จากหมอที่โรงพยาบาลก็เลยใจเสียงานการทำไม่ได้ มีชีวิตอยู่อย่างสิ้นหวัง แต่ละวันก็ทำตาเหม่อลอยเหมือนกับนับถอยหลังสู่วาระสุดท้าย แต่ความตายมันก็ยังไม่มาเยือนง่ายๆแม่ก็ต้องนำเงินออมมาใช้จ่ายเป็นค่าหมอค่าหยูกยา หมอในตอนหลังๆไม่ใช่แผนปัจจุบันซึ่งหมดหนทางรักษาตอนนั้นเป็นหมอยากลางบ้าน ที่เรียกกันว่าหมอแผนโบราณต้มกลั่นยาหม้อยาเม็ดปั้นเป็นลูกกลอน รวมถึงหมอผีผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิชาอาคม แม่พยายามยื้อชีวิตพ่ออย่างสุดความสามารถเพราะว่าพ่อเป็นเสาหลักของครอบครัว ลูกสองคนก็กำลังอยู่ในวัยเรียน ต้องใช้ทุนทรัพย์ส่งเสียอีกหลายปีดีดัก ลำพังเงินเก็บในบัญชีไม่กี่หมื่นนาวาชีวิตมีหวังอับปางแน่นอน แม่ก็หยุดขายของดูแลพ่ออย่างเดียวแต่ก็ช่วยไม่ไหว มะเร็งเข้าถึงระยะที่สี่เทวดาก็เอาไม่อยู่แล้ว ต้องปล่อยให้พ่อไปรอแม่ยังสัมปรายภพ หลังจากจัดการงานศพเป็นที่เรียบร้อยแม่ก็ขายบ้าน ส่วนที่นาก็ให้คนเช่าทำนาในราคาถูกๆพาลูกอพยพไปเช่าที่ดินปลูกบ้านด้วยไม้เก่าอยู่แถวเมืองนนท์ ใกล้ที่เรียนของสมชายแล้วก็น้อง ในละแวกบ้านนั้นเป็นแหล่งชุมชนไม่ไกลปืนเที่ยงอย่างบ้านที่เมืองปทุม แม่เปิดหน้าบ้านทำร้านขายข้าวแกงพอมีรายได้เลี้ยงดูลูก แต่ว่าต้องขยันตื่น ตั้งแต่ตีสามไปจ่ายตลาดในตัวจังหวัด เอามาต้มผัดแกงทอดขายลูกค้า เดือนไหนลูกค้าซาซาไปทำให้รายได้หดหาย ก็ต้องกู้ยืมเงินญาติใช้พอแก้ขัดไปก่อน ญาติเห็นแม่เป็นเสาหลักปักเลนกลัวขอยืมแล้วจะไม่มีเงินใช้คืน ก็คิดดอกแบบจัดหนักร้อยละยี่สิบหักดอกเดือนแรกณที่จ่าย ตอนนั้นสมชายนี่ย่างเข้าสู่วัยรุ่นอายุสิบสี่ สิบห้า เห็นท่าไม่ดีครอบครัวทำท่าจะล่มสลาย พอจบมัธยมต้นก็เลยพักเรื่องเรียนไว้ชั่วคราว ออกมารับจ้างทั่วไปหาเงินช่วยแม่ส่งเสียน้องชายแล้วก็ผ่อนเงินกู้ แม่เองกรำงานหนักตั้งแต่ดูแลอาการป่วยของพ่อ กระทั่งย้ายบ้านมาขายอาหารตามสั่งสังขารของแม่ก็เริ่มทรุดโทรมเพราะว่าไม่มีเวลาพักผ่อนเท่าที่ควร โรคต่างๆก็เบียดเบียนจนล้มป่วยเป็นระยะระยะ อายุแค่เพียงสี่สิบเศษก็เหมือนคนวัยชรา นาวาชีวิตจะล่มแหลไม่ล่มแหลถ้าแม่เป็นอะไรไปอีกคนนายสมชายกับน้องจะอยู่ได้ยังไง ในเมื่อหมดที่พึ่งสุดท้ายไปแล้ว ท่ามกลางมรสุมชีวิตที่โหมซัดเรือชีวิตลำน้อยจวนเจียนจะอับปางอยู่รอมร่อ เผอิญเพื่อนบ้านใจดีมีอาชีพเป็นหมอดูประเภทจิตสัมผัส ตรวจดวงชะตาราศีโดยอาศัยฤกษ์ผานาทีเป็นหลัก แล้วมีจิตสัมผัสเป็นตัวช่วย ทำให้อัตราความแม่นนี่เพิ่มขึ้นกว่าหมอดูธรรมดาทั่วไปแต่ยังไม่ถึงขั้นโหรตาทิพย์ หมอดูคนที่ว่านี้ชื่อลุงเมือง เป็นลูกค้าอาหารตามสั่งของแม่ประกอบกับเป็นบ้านใกล้เรือนเคียง รู้เห็นความลำบากของครอบครัวนี้มาแต่ต้น ก็เลยขอตรวจดวงชะตาให้ฟรีๆไม่คิดเงินทอง จดวันเดือนปีเกิดของแม่บนแผ่นกระดาษบวกลบคูณหารตามตำราโหราศาสตร์ใช้จิตสัมผัสเข้าตรวจดูสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าก่อนที่จะพยากรณ์เป็นฉากฉากเออคุณเอื้อยนะเป็นคนดวงอ่อนนะคุณเอื้อยนี่ก็คือแม่ของนายสมชาย เป็นคนดวงอ่อนถูกศัตรูย่ำยีบีทาได้โดยง่าย สุขภาพก็อ่อนแอมีโรคภัยไข้เจ็บรบกวนอยู่เสมอ แต่ว่าเจ้าชะตาเป็นคนมีเสน่ห์ ตอนวัยสาวน่ะมีคนมาชอบมาก เผอิญไปตกร่องปล่องชิ้นกับคนที่มีผู้หญิงหมายปองหลายราย มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเจ็บใจแล้วไปจ้างหมอผีทำของใส่ทั้งผัวทั้งเมีย ประจวบกับเจ้าชะตานี่เป็นคนดวงอ่อนก็เลยถูกกระทำได้ง่าย แต่แก้ร้ายให้กลายเป็นดีได้ยากมากก็เลยตกอยู่ในคำพังเพย ว่าเวรซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็นมองไม่เห็นที่ซึ่งจะพึ่งพิง ที่พูดมานี่ก็จริงทุกอย่างเลยล่ะครับพี่เมือง ตอนนี้ก็หมดอะไรในชีวิตเต็มทีห่วงก็แต่ลูกสองคนยังเอาตัวไม่รอดอีกนานกว่าจะเรียนจบมีงานทำเลี้ยงตัวได้ เออแต่ว่าทางแก้ก็พอมีอยู่นะครับคุณเอื้อย ได้ยินคำว่าเออตุ๊กตาเสียกบาลไหมครับ ก็ดูมันจะเคยได้ยินคนเขาพูดถึงอยู่นะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าหมายถึงอะไร คือ ถ้าเทียบกับศาสนาคริสต์ก็คล้ายๆตุ๊กตาไถ่บาปอะไรประมาณนั้นนะ แต่ว่าคติพราหมณ์ซึ่งอยู่คู่กับพุทธมาหลายพันปี กล่าวว่าใครเคราะห์ร้ายทำท่าจะถึงที่ตายอยู่ในวันพรุ่ง หากปั้นดินแทนตัวเองแล้วให้หุ่นดินนะเป็นตัวตายตัวแทนของเรา ก็ย่อมเท่ากับสละเคราะห์กรรมทั้งปวงให้ไปตกอยู่ที่หุ่นดินปั้นที่เขาเรียกว่าตุ๊กตาเสียกบาล แล้วเราก็จะมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยเนื่องจากหุ่นดินตายแทนไปแล้ว เออแปลกจังเลยนะคะ อย่างอดีตในสมัยกรุงศรีอยุธยาในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าเสือ ทรงมีทหารเอกคู่พระทัยมีชื่อพันท้ายนรสิงห์ คราวหนึ่งพระเจ้าเสือเสด็จทางชลมากด้วยเรือพระที่นั่งเอกชัย ไปทรงเบ็ดที่ปากน้ำเมืองสาครบุรี โดยมีพันท้ายนรสิงห์ทำหน้าที่คัดท้ายเรือพระที่นั่ง เรือล่องไปถึงตำบลโคกขาม ซึ่งมีคลองคดเคี้ยวเลี้ยวลด พันท้ายนรสิงห์ก็คัดท้ายอย่างเต็มความสามารถแต่ว่า กระแสน้ำไหลแรงประกอบกับความคดเคี้ยวของคลองโคขาม ก็ทำให้หัวเรือพระที่นั่งนี่กระทบกับกิ่งไม้ใหญ่ถึงกับหักตกลงน้ำอันนี้ก็เคยอ่านในหนังสือเรียนตอนยังเด็กอยู่แล้วค่ะตามกฎมนเทียนบานว่ามันผู้ใดทำหัวเรือพระที่นั่งหักสะบั้นลงก็จะต้องมีโทษหนักถึงถูกตัดหัวเสียบประจาน หากแต่พระเจ้าเสือนะท่านทรงเมตตาในความซื่อสัตย์ของพันท้ายนรสิงห์ โปรดเกล้าให้บรรดาฝีพาย ช่วยกันขุดดินริมคลองแต่งปั้นเป็นรูปพันท้ายนรสิงห์ ให้เพชฌฆาตตัดศีรษะรูปดินปั้นนั้นเสีย โดยมีพระราชดำรัสว่าไอ้พันท้ายนรสิงห์โทษถึงตายนั้น ข้าให้ประหารหุ่นดินปั้นพอเป็นตัวตายตัวแทนของเองแล้วจงอยู่รับราชการต่อไปเถอะ แต่ว่าพันท้ายนรสิงห์เป็นคนซื่อสัตย์ยิ่งนัก เกรงว่าพระเจ้าแผ่นดินงดเว้นพระราชอาญาต่อตัวเองแล้วไซ ราชการแผ่นดินก็จะฟั่นเฟือไปหามีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมไม่ ก็ทูลขอรับโทษแล้วหลังจาก ถูกตัดศีรษะแล้วก็มีชื่อเสียงเลื่องลือในประวัติศาสตร์ ว่ามีความซื่อสัตย์เป็นเลิศจนมีคำยกย่องคนซื่อสัตย์ว่าเหมือนพันท้ายนรสิงห์ เออฉันเองก็ซาบซึ้งน้ำตาซึมทุกครั้งที่ได้อ่านประวัติของท่านนะคะ เห็นไหมล่ะ แม้แต่พระเจ้าแผ่นดินสมัยอยุธยาก็ทรงมีคติความเชื่อเกี่ยวกับตุ๊กตาเสียกบาล แต่คำว่าเสียกบาลนั้นเป็นคนละเรื่องกับเสียหัวนะ เสียกบาลนี่หมายถึงการนำกาบกล้วยมาตัดเย็บเป็นกระบะ แล้วเรียกกระบะว่ากระบาล เมื่อจัดทำกระบะแล้วเสร็จก็เอาดินเหนียวมาปั้นหุ่นเป็นรูปร่างคล้ายๆตุ๊กตาแทนตัวคน เมื่อวางหุ่นบนกระบะเขาก็เรียกรวมกันว่าตุ๊กตาเสียกบาล เออที่แท้ความหมายตุ๊กตาเสียกบาลเป็นอย่างนี้นี่เอง ตุ๊กตาเสียกบาลนี่จัดอยู่ในจำพวกวัตถุอาถรรพ์ ประเภทลวงผีลวงคุณไสยมืดมนต์ดำ คนสมัยโบราณจะทำขึ้นก็ต่อเมื่อมีผู้เดือดร้อนประสบเคราะห์กรรม ที่น่าเชื่อได้ว่าโดนทำของใส่หรือว่าถูกผีซ้ำด้ำพลอย ผีซ้ำก็คือผีที่ถูกคนดีมีวิชาปล่อยมาใส่เรา ส่วนด้ำพลอยนี่ด้ำนี่หมายถึงผีบ้านผีเรือนของเราเองก็พลอยกระหน่ำซ้ำเติมให้เราเดือดร้อนหนักขึ้นไปอีก ผู้รู้สมัยก่อนท่านจึงเอาดินเหนียวมาปั้นเป็นหุ่นตุ๊กตา แทนตัวคนเดือดร้อน โดยตัดเศษเสื้อผ้าของคนคนนั้นมาทำเครื่องนุ่งห่มให้หุ่นดินพอเป็นพิธี เช่นเศษผ้านุ่งเป็นต้น แล้วก็นำไปวางบนกระบะกาบกล้วย รวมแล้วเรียกว่าตุ๊กตาเสียกบาล แต่มีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งคือต้องปั้นหุ่นจากดินเพียงก้อนเดียว บีบดินให้เป็นลำตัวแขนสองข้างขาสองข้างหัวหนึ่ง บีบดินให้เป็นจมูกปาก ใช้ของแหลมจิ้มสองรูแทนในตา เมื่อวางหุ่นบนกระบะรูปทรงสี่เหลี่ยมแล้ว ให้ทำธงประดับไว้ตามมุมทั้งสี่ทิศ จัดอาหารข้าวหวานใส่กระทงใบตองสิ่งละอันพันละน้อยพอเป็นสังเขป แต่ว่าจะขาดข้าวตอกดอกไม้ไม่ได้ เมื่อครบเครื่องเรื่องจัดทำตุ๊กตาเสียกบาลแล้ว ผู้มีทุกข์เดือดร้อนต้องการสะเดาะเคราะห์ ก็ให้จุดธูปหนึ่งดอกเทียนหนึ่งเล่ม นำกระบะกาบกล้วยที่เรียกรวมกันว่าตุ๊กตาเสียกบาลมาถือไว้ จุดธูปจุดเทียนพลางตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายศาสตร์มืดมนดำทั้งหลายภูตผีปีศาจวิญญาณทั้งหลาย ที่เคยอาฆาตจองเวรข้าพเจ้าตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติ ขอให้มารับตุ๊กตาเสียกบาลไปแทนตัวข้าพเจ้า ขอให้หุ่นดินปั้นนี้รับทุกโศกโรคภัยแทนข้าพเจ้า นับแต่นี้ต่อไปขอให้ข้าพเจ้าพ้นเคราะห์พ้นกรรม ขอให้อย่าจองเวรจองกรรมกันเลยให้ข้าพเจ้าพบแต่ความสุขตลอดไป อธิษฐานในใจเสร็จก็นำไปวางไว้ยังทางสามแพร่งก็เป็นอันเสร็จพิธีกรรม เออก็ดูง่ายๆดีนะคะแต่ว่าจะได้ผลอย่างที่คุณเมือง ว่าเหรอคะ ก็ต้องทำจิตให้เกิดความเลื่อมใส ความเลื่อมใสจะทำให้เกิดความศรัทธา ศรัทธาจะทำให้มีจิตใจมุ่งมั่นในอันที่จะพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นหมู่มารมาราวี ด้วยพิธีกรรมอาถรรพ์บวกกับพลังจิตที่ตั้งมั่น ท่านว่าจิตน่ะเป็นใหญ่จิตเป็นประธาน ผู้มีทุกข์เดือดร้อนจะพ้นเคราะห์ทันตาเห็น ต่อให้ล้มเหลวก็ไม่มีอะไรเสียหาย จะลองทำตามที่ผมแนะนำไหมล่ะครับ อ่ะก็ดีเหมือนกันครับพี่เมืองฉันกำลังมืดแปดด้าน ถ้ามีอะไรพอช่วยให้พบแสงสว่างได้เนี่ยฉันยินดีทำทุกอย่างแล้วค่ะ คือผมมีพลังจิตนิดหน่อย จะกำหนดแผ่พลังอำนาจทางจิตช่วยให้พิธีกรรมสำเร็จผลเร็วขึ้น คุณเอื้อจะได้สดชื่นแล้วมีกำลังใจทำมาค้าขายสักที นางเอื้อยซึ่งเป็นแม่ของนายสมชายเนี่ยเปรียบเสมือนข้าวแล้งฝน สิ่งใดก็ตามที่พอจะช่วยให้ต้นข้าวเจริญงอกงามต่อไปได้ก็จะทำทันทีโดยไม่รีรอชักช้า ก็คาดว่าหมอดูแม่นๆอย่างหมอเมืองก็คงจะอ่านดวงชะตาออก ว่าถึงเวลาที่เคราะห์กรรมจะผ่านพ้นเสียที จึงยื่นมือเข้าช่วยเหลือโดยไม่คิดสินจ้างรางวัล สมดังบทพระราชนิพนธ์ว่าอันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนผลอันชื่นใจจากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน ฝ่ายนางเอื้อยก็ขมีขมันลุกขึ้นจัดกระบะกาบกล้วยทำหุ่นดินปั้น รวมทั้งเครื่องเคียงที่ร้อยรวมกันเป็นตุ๊กตาเสียกบาล อธิษฐานจิตตามคำชี้แนะแล้วนำไปวางไว้ที่ทางสามแพร่ง เหตุการณ์อันเลวร้ายก็เริ่มเปลี่ยนเป็นดีงามทีละอย่างสองอย่าง อย่างแรกสุด เป็นที่ดินย่านรังสิต เดิมทีการเดินทางไปยังคลองหนึ่งสองสามสี่เนี่ยใช้เรือหางยาวเป็นหลัก แต่ปัจจุบันชั่วโมงนั้นมีถนนตัดเลียบคลองรังสิตทะลุถึงจังหวัดนครนายก นักลงทุนก็แห่ไปซื้อที่ดินทำหมู่บ้านจัดสรรกันอย่างเอิกกระเริก ราคาที่นาพุ่งพรวดพราดจากไร่หนึ่งไม่ถึงหมื่นเพิ่มเป็นแสนแสนบาท นางเอื้อยให้คนเช่าที่นาจำนวนสี่สิบไร่ในราคาถูกๆเพียงปีละหมื่น พอเป็นค่าเล่าเรียนแล้วก็ค่าอาหารกลางวันของลูกแบบเขียมๆเท่านั้น นางเอื้อยย้ายมาจากรังสิตเช่าบ้านย่านเมืองนนท์หลายปี คนเช่าที่นาเอาเงินมาให้ถึงบ้านเช่า ไม่เคยบอกกล่าวเล่าสิบให้รู้ความเคลื่อนไหวของย่านรังสิตเลย เผอิญมีคนในซอยเดียวกันซื้อบ้านจัดสรรแถวรังสิตอยู่อาศัยแทนบ้านเช่า เสียงโจษจันเกี่ยวกับการซื้อที่นาทำหมู่บ้านจัดสรรถึงได้แว่วถึงหูนางเอื้อย นางเอื้อยก็หารือกับหมอดูจิตสัมผัสแล้วก็เห็นสมควรว่าต้องติดประกาศขายที่นาสามสิบห้าไร่ เนื่องจากคนเช่าที่ดินทำนาทำคนเดียวไม่ถึงสิบไร่ ต้องแบ่งที่ให้คนอื่นมาทำนาด้วย ตกลงกันใหม่ว่าให้เช่าที่นาถูกลงกว่าเดิมไม่ตัดโอกาสทำกินคนไทยด้วยกัน แต่จะขายที่ส่วนใหญ่ให้คนทำหมู่บ้านจัดสรร ได้เงินเข้าบัญชีหลายล้านบาท ในยุคที่ทองหนักหนึ่งบาทซื้อขายกันสี่ร้อยเศษ รางวัลที่หนึ่งแค่ห้าแสนบาท นางเอื้อยจะพ้นความเดือดร้อนเรื่องเงินเงินทองทองทันที มีทุนส่งเสียลูกชายทั้งสองคนให้เรียนอย่างสบายใจหมดปัญหา ปีต่อมานางเอื้อยก็ทำตามคำชี้แนะของหมอดู ก้าวพ้นมรสุมชีวิตได้ที่อยู่ใหม่เป็นตึกหลังงาม ปลูกอยู่ในซอยย่านชานเมืองนนท์ ราคาที่บวกบ้านประมาณสามแสนบาท ซึ่งก็หรูพอดูในสมัยนั้น ส่วนนายสมชายลูกชายก็ไม่ต้องทำงานรับจ้างทั่วไป เรียนต่อมัธยมปลายได้เลย ถ้าจะกล่าวถึงกฎแห่งกรรมหรือบาปบุญคุณโทษ ครอบครัวนางเอื้อยไม่ถึงกับสร้างกรรมดีงามมากมายอะไรนัก แต่ก็ไม่ได้สร้างบาปเวรอะไรให้เห็นชัดเจนเป็นรูปธรรม ศีลทั้งห้าข้อก็ไม่ขาดตกบกพร่อง เป็นชาวบ้านชั้นดีไม่เคยสร้างปัญหาให้แก่สิ่งแวดล้อม อยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรักใคร่เมตตา ถ้าโลกมีคนอย่างนางเอื้อยกับลูกๆทุกหย่อมย่า โลกจะมีแต่สันติสุขทุกเวลานาที โลกของเรานี่ไม่ได้อยากได้มนุษย์คุณภาพสุดยอดคือคนเก่งอย่างเดียว หากแต่ต้องการคนอย่างครอบครัวนางเอื้อยมากกว่าเพื่อความสงบร่มเย็นของโลกเอง ความทุกข์เดือดร้อนทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับชีวิตนางเอื้อย ตรงกับคำพังเพยจีน ว่าม้าเชื่อง ถูกขับขี่ คนดีถูกข่มเหง แต่ถ้าหากคนดีที่ว่าเนี่ยยึดภาษิตแพ้เป็นพระชนะเป็นมารอย่างมั่นคง สักวันหนึ่งไม่ช้าก็เร็ว คำพังเพยที่ว่าชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน จะเกิดปรากฏการณ์น่าอัศจรรย์ฉุดดึงให้พ้นจากคำว่าชั่วเจ็ดที เข้าสู่หมวดดีเจ็ดหนจนได้ ดังประวัติชีวิต แม่ของนายสมชายที่เล่าให้ฟังวันนี้ครับ เรื่องราวแปลกๆนี้เกิดขึ้นที่บ้านข้างๆบ้านคุณชแลมที่อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการครับ บ้านติดกันก็คือบ้านของป้าต๋อย ทำงานบริษัทขายรถยนต์ฐานะดี ลุงเอกแกก็ทำงานการไฟฟ้าขับรถไปทำงานทุกวัน มีลูกชายน่ารักอายุ สี่ห้า ขวบอยู่คนหนึ่งชื่อต้อม เย็นวันหนึ่งคุณชแลมแอบได้ยินเสียงแม่ลูกเขาคุยกัน บังเอิญตอนนั้นกำลังตัดเล็มต้นไม้อยู่ที่ข้างรั้ว แม่น้ำหวานหายไปไหนละแม่หาไม่เจอเลย โยนทิ้งไปแล้ว แม่ทิ้งทำไมอ่ะ ก็มันเกะกะ น่ารำคาญ เก่าเคลอะขละแขกไปใครมาอายเขา เอาไว้แม่จะซื้อให้ใหม่นะ แต่มันเป็นเพื่อนผมนะแม่ เป็นเพื่อนเหรอใช่ละแม่มันเป็นเพื่อนผม มันเน่าหนอนสกปรกเหม็นจะตาย เอาเถอะนะเดี๋ยวซื้อให้ใหม่ก็ได้เดี๋ยวแม่บอกพ่อให้พาไปห้างแต่ผมชอบตัวเก่าอะอย่าเรื่องมากนะน่ารำคาญ จริงๆนะแม่ตัวใหม่แม่เอาเอาตัวเก่าตัวเก่าดีกว่า ปะโถลูกคนนี้อะไรกันนักกันหนานะนี่มันยังไงของมัน เก่าแล้วก็ทิ้งไปสิอย่าไปอะไรอาวรณ์มันเลย มันก็แค่ตุ๊กตาสับปะรังเคมีแต่คนเขาอยากจะได้ของใหม่ๆกันทั้งนั้นแหละลูก ตอนหลังยายแต๋วแม่ของป้าต๋อยแกเล่าว่าเด็กชายต้อมหลานชายของแกนะมีตุ๊กตาอยู่ตัว เป็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิงขายาวๆนอนกอดทุกคืน บอกว่าเป็นเพื่อนกันทีนี้มันเก่ามากๆเหม็นแล้ว ซักหลายสิบผลจนเก่าโทรม อีกอย่างแม่เด็กก็กลัวลูกจะเป็นตุ๊ดเพราะว่าเป็นเด็กผู้ชายกลับไปชอบเล่นตุ๊กตา ก็เลยใช้ให้แกเนี่ยเอาไปโยนทิ้งถังขยะหน้าบ้าน ต้อมน่ะเสียดายมันมากเย็นวันนั้นพอแม่บอกก็รีบไปถามยาย ยายแต๋วก็บอกทิ้งไปแล้วจริงๆอ่ะก็แม่ของเขาบอกให้ทิ้งอยู่ในถังขยะหน้าบ้านโน่น พอรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนต้อมก็วิ่งตือไปดู ถังขยะสีเหลืองใบใหญ่ชะโงกดูปรากฏว่าข้างในว่างเปล่าเขาเก็บขยะไปเมื่อตอนบ่ายแล้ว เขาก็ได้แต่มองไปตามถนน คุณชะแล่มในอยู่ที่ข้างรั้วมองเห็นเขาพอไม่เจอตุ๊กตาเขาก็เดินคอตกกลับเข้าบ้าน ตกกลางคืนยายแต๋วก็ฝันแปลกๆแกฝันว่าตุ๊กตาที่ชื่อน้ำหวานนี่ ใบหน้าเน่าเฟะชวนอ้วกหนอนตัวขาวๆชอนชัยไต่กินยัวเยี้ย มันมาชี้หน้าด่าแก อีนางคนใจร้าย พวกผู้ใหญ่นี่ใจคอโหดร้ายเหลือเกินไม่รู้แล้วว่าเด็กๆต้องการอะไร อีนางต่อยมันใช้ให้แกเอากูไปทิ้งอีนางหานี่มันจะต้องเจอดียายแต๋วสะดุ้งตื่น ตกใจมากเช้าๆก็รีบเล่าให้ลูกสาวฟังก่อนที่จะออกไปทำงาน ลูกเขยกับลูกสาวก็หัวเราะกันแล้วก็ขับรถออกไปทำงานด้วยรถคนละคัน ยายแต๋วนี่ไม่สบายใจทั้งวันเลยต้องจุดธูปไหว้พระขอให้คุ้มครองลูกสาวด้วย บ่ายโมงกว่าๆแกก็ได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาลว่า ป้าต่อยเนี่ยโดนรถชนขาหักแกตกใจมากรีบโทรบอกลูกเขยให้ไปดูเขาก็ไป แล้วก็โทรบอกว่าไม่เป็นอะไรมากขาซ้ายหักเท่านั้นนะหมอเข้าเฝือกให้แล้ว เขาเล่าว่าป้าต่อยเนี่ยข้ามถนนไปหาข้าวกินที่หน้าบริษัท กินข้าวอิ่มแล้วข้ามถนนกลับมานั่นแหละปิกอัพมันก็มาชนแล้วก็ทับขาด้วย พอเด็กชายต้อมรู้เรื่องรถชนแม่ เขาก็บอกพ่อว่า เมื่อคืนเขาก็ฝันเห็นแม่ไปหาเขาที่โรงเรียน แม่ถือตุ๊กตาน้ำหวานไปด้วย แม่เดินไม่ได้ต้องนั่งรถเข็นมีใครก็ไม่รู้เป็นคนช่วยเข็นเป็นผู้ชายหน้าดำๆที่แม่เดินไม่ได้นั้นน่ะเขาเห็นว่าแม่มีขาข้างเดียว มันก็เลยเป็นเรื่องที่น่างุนงงสงสัยมากจนยายแต๋วต้องรีบให้ลูกเขยพาไปทำบุญที่วัด กลัวว่าลูกสาวจะตาย ทุกวันนี้ป้าต่อยหายแล้วแต่เดินไม่ปกติขโยกขยเยกหมดสวยเลย ตามธรรมดาป้าแต๋วเดินสง่ามากตอนนี้กลายเป็นคนขาเป๋ไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำงานที่บริษัทแล้วด้วย มันเป็นเรื่องแปลกมากคนในละแวกบ้านก็ถกเถียงกันอยู่บ่อยๆจะว่าเป็นเรื่องบังเอิญ ก็มันจะบังเอิญอะไรขนาดนั้น แต่ว่าคนฝันคือยายแต๋วเนี่ยแกเชื่อเชื่อว่าตุ๊กตาเก่านั้นนะมีผีสิงอยู่ ทำไมอะเหรอ แกว่ามันเก่ามากแล้วของอะไรที่เก่าๆมากๆก็มักจะมีวิญญาณมาสิงสู่อยู่อาศัย คนอื่นเขาไม่เชื่อกัน แม้แต่ลุงเอกก็ไม่เชื่อหาว่าแม่ยายเหลวไหลไม่ใช่ในหนังนะนี่มันเรื่องจริง ตุ๊กตาผีนะมีแต่ในหนังเท่านั้นนะลุงเอกแกก็พูดทำนองนี้ คุณชะแลมเองก็บอกไม่รู้จะเชื่อหรือไม่เชื่อดีสองจิตสองใจแต่ก็ไม่กล้าเสี่ยงด้วยกับเรื่องพันอย่างนี้หรอก เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ